เช้านี้ขับรถไปส่งลูกชายซ้อมดนตรีกับทางโรงเรียนนะคะ ขากลับก็เลยได้แวะร้านเอเชียไปหาของมาเติมตู้เย็นเพิ่มอีกนิดนึง
เดี๋ยวพาไปดูนะคะว่าเช้านี้เราไปเจออะไรในร้านบ้างค่ะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้เรามาเดินที่แผนกแช่แข็งนะคะ เป็นพวกผลไม้ค่ะ อันนี้เป็นขนุนแช่แข็งค่ะ ตอนแรกคิดว่าจะเอามาทำลอดช่องสิงคโปร์ใส่ขนุนนะคะ แต่ว่าไม่ได้เอามาเนาะ เพราะแม่ไม่อยู่นะคะ แล้วตอนนี้เราไม่กินของหวาน ก็เลยเอาวางไว้ก่อน แต่อันนี้เป็นทุเรียนแช่แข็ง ร้านนี้เอาทุเรียนแช่แข็งมาเยอะมากค่ะ มีทั้งแบบแบบราคาถูกนะคะ ก็คือราคาประมาณ สิบห้าจุดเก้าเก้า สี่ร้อย กรัมนะคะ เกือบเกือบครึ่งโลนะ อันนี้นะคะเป็นแบบถุงเนื้อเขาถ้าเขาเขาคลายความเย็นแล้วนะคะ เขาจะนิ่มเละนะคะ เหมือนทุเรียนปลาร้า เหมาะเอามาทำกับเหมาะเอามาทำข้าวเหนียวทุเรียนมากๆนะคะ แล้วก็แบบกล่องอย่างเงี้ยเนื้อจะ firm กว่าเยอะเลยค่ะ อันนี้จะแพงกว่านิดหน่อยนะคะ แต่ว่าเอามาทานแบบเป็นไอติมทุเรียนอร่อยมากนะคะ กินตอนที่เขายังแข็งๆนะ ถ้านิ่มแล้วก็ไม่ไม่อร่อยเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเราไม่ชอบกินทุเรียนแบบเละๆเนาะ อันนี้จะมาให้แม่ทำข้าวเหนียวทุเรียนให้พ่อค่ะ เนี่ยมีแต่พูใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ เนี่ยเห็นแล้วแบบอุ้ยสะออนเด้อ อยากซื้อกลับมาเยอะๆค่ะ พ่อกับแม่ชอบกิน แต่ว่าเขามีเยอะอยู่แล้วค่ะ เราไปเอาเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ ซื้อก็เลยซื้อกลับมาให้แม่แพ็คเดียวนะให้แม่ลองทำกินก่อน ถ้าอร่อยนะคะ ถ้ายี่ห้อนี้อร่อยเดี๋ยววันหลังไปเอาให้อีก เนี่ยพูใหญ่มาก
ตรงนี้เป็นปลาแช่แข็งค่ะ อันนี้น่าจะเป็นปลาตะเพียนหางแดงไหม ที่เราเอามาบั้งทำปลาส้มอะค่ะ ราคาไม่แพงมากนะ พาวละ หกจุดเก้าเก้า แพ็คนี้ก็น่าจะตกประมาณเกือบเกือบสองพาวค่ะ ส่วนอันนี้เป็นปลาทูสดนะคะ หรือว่า Indian Mackerel ตัวนี้นะคะ เราเอามาแช่น้ำละลายน้ำแข็งให้เสร็จนะคะ แล้วก็ควักไส้แช่น้ำเกลือนะคะ นึ่งเป็นปลาทูนึ่งได้เลย จริงๆแล้วตอนนี้เรามาหาปลาหมึกนะคะ เป็น Baby Squid นะคะ ว่าจะเอาไปทำยำปลาหมึก แต่วันนี้ไม่มีเลยนะคะ มองหาตั้งหลายรอบนะคะ ไม่มี แล้วก็มาเจอนี่ค่ะ ของดีเลย ก็คือดักแด้ใช่ไหมคะ อันนี้เขาเรียกดักแด้ใช่ไหม ที่เป็นอ่าหนอนไหมอะค่ะ แม่ชอบกินนะ เราชอบซื้อไปให้แม่ แม่เอาไปคั่วใส่เกลือ แต่รอบนี้ไม่ได้ซื้อนะ เพราะรอบที่แล้วยังเหลืออยู่อีกสองแพ็คในตู้แช่แข็ง หาราคาไม่เจอค่ะ จำราคาไม่ได้ด้วย ฝั่งนี้ก็เป็นหอย เป็นปลาหมึก เป็นกุ้งค่ะ เนี่ยเดินวนมาดูอีกรอบนึง ไม่มี มีแต่หนวดปลาหมึกนะคะ แล้วก็ปลาหมึกตัวใหญ่ ส่วนปลาหมึกตัวเล็กที่เราชอบกินไม่มีเลย นี่เจอนี่ด้วยค่ะ นี่ปลาดุกนะคะ ปลาดุกของที่นี่น่าจะเอานำเข้าจากเวียดนามค่ะ ตัดหัวตัดหางเรียบร้อยนะคะ ควักไส้เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้เป็นแผนกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปค่ะ ของยี่ห้อมาม่าเนี่ยเยอะมากนะคะ มีแบบหลากหลายรูปแบบเลย เนี่ยเป็นมาม่าผัดไทยนะคะ เนี่ยเห็นไหม แล้วก็อันนี้เป็นราเมนค่ะ มีเยอะจริงๆนะคะ แบบ เฮ้ย แบบสมัยนี้มันมีหลากหลายรสชาติขนาดนี้เลยเหรอ เนี่ยเป็น หมี่ไอเขาเรียกอะไรนะ หมี่ขาวนะคะ ต้มยำ แล้วก็เฝอก็มีค่ะ แล้วก็ หมี่น้ำใส อันเนี้ย นี่เห็นไหม เฝอ นี่น่าจะเป็นรสใหม่ค่ะ เพราะเพิ่งเคยเห็น หรือว่าจะเป็นรสเก่าแต่ว่ามาใหม่ที่นี่นะคะ เก่าที่อื่น อันนี้ก็เป็นเส้นหมี่เหมือนกัน นี่ค่ะ นี้ที่เราตามหาก็คือมาม่าหมูสับนะคะ เด็กๆกินประจำ เนี่ยดูดิ รสเป็ดพะโล้ใช่ไหม เขาไม่เขียนชื่อรสเอาไว้ ส่วนอันนี้เป็นวุ้นเส้นค่ะ น่าจะเป็นแกงจืดวุ้นเส้นนะเนี่ย นี่ก็เส้นหมี่อีก ส่วนนี้เป็นต้มยำน้ำข้นนะ ต้มยำกุ้งน้ำใสน้ำข้นนะคะ อยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นมาม่าต้มยำค่ะ ดูเยอะมาก เลือกไม่ถูกเลยนะคะ แต่ ที่กินเป็นประจำก็คือมาม่าต้มยำ แล้วก็มาม่าหมูสับนั่นแหละค่ะ ต้มยำนี่ของคุณแม่นะคะ ส่วนหมูสับนี่ของคุณลูก รสเนื้อรสหมูรสไก่ แกงเขียวหวาน ดู ไวไวก็มีนะคะ แต่ไวไวอ่ะ จะมีไม่กี่รสค่ะ มี สามสี่ รสเอง แต่มาม่านี่แบบเยอะมาก ฝั่งเนี้ยเป็นของฝั่งของทาง เวียดนามแล้วก็ไทยนะคะ เป็นของไทย จะมีอีกฝั่งหนึ่ง อยู่ฝั่งตรงกันข้าม อันนั้นอาจจะเป็นของจีนญี่ปุ่นเกาหลีค่ะ นี่เห็นไหม ตรงนี้เป็นแผนกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเลย พวกเส้นๆทั้งหลาย นี่ค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นจีนเกาหลีญี่ปุ่นนะคะ เต็มไปหมดเลย ตอนนี้กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ เราก็มาดูกันนะคะว่าเราได้อะไรมาจากร้านเอเชียบ้างนะคะ มื้อเช้านี้เราจะกินอะไร มื้อเช้านี้นะคะ เราว่าเราจะนึ่งซาลาเปาไส้ เอ่อ ไส้หมูนะคะ นี่มันเป็นบาร์บีคิว pork นะคะ จะนึ่งให้ลูกสาวนะ เขาชอบกิน แล้วก็ได้นี่เลย เงาะสดๆเลยค่ะ เงาะนี้ลังนี้ตกประมาณ สองโลครึ่งนะคะ ราคาก็จะอยู่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด เหรียญนะคะ ยี่สิบจุดเก้าเก้า ก็ ยี่สิบเอ็ด ดอลลาร์นั่นแหละค่ะ คูณเป็นเงินไทยแล้วก็น่าจะ เจ็ดร้อย เกือบ แปดร้อย บาทนะ สองโลครึ่ง ราคาแพงค่ะ แต่ก็ถือว่ายังได้กินเนาะ อยู่ไกลบ้าน แล้วก็มาม่าค่ะ อันนี้รสหมูสับเรายกลังมาเลยนะคะ เพราะเด็กๆชอบกิน แล้วก็เด็กที่บ้านนี้หลายคนค่ะ ลังหนึ่งก็ สามสิบห่อนะคะ ราคาที่เราซื้อเป็นลังเนี่ยค่ะ จะถูกกว่าที่เราเป็นซื้อเป็นห่อเล็กๆนะคะ เพราะห่อเล็กๆนี่ห่อละ หกสิบเก้า เซนต์ แต่ลังหนึ่งนี่ สิบห้าจุดเก้าเก้า นะคะ ก็ถูกกว่ากันนิดนึง ส่วนรสต้มยำนี่ของคุณแม่เองค่ะ คุณแม่เวลาเบื่อเบื่ออาหารก็ต้มมาม่ากินเหมือนกันนะคะ อันนี้ถั่วงอกเอาไว้ผัดผักแล้วก็ใส่มาม่าใส่ก๋วยเตี๋ยวนะคะ หน่อไม้เส้นนะ หน่อไม้ต้มอันนี้จะว่าจะเอามาผัดเผ็ดหน่อไม้ค่ะ เนี่ยเวลาเบื่อเบื่ออาหารก็นี่เลยค่ะ หน่อไม้นี่เมนูประจำเลย ส่วนนี้หน่อไม้ต้มค่ะ เป็นหน่อไม้ เป็นหน่อนะ อันนี้จะเอาไปให้ยายติ๋มค่ะ ยายติ๋มชอบกินกับน้ำพริก มะละกอ เส้นใหญ่นะคะ เส้นใหญ่นี่ว่าจะเอามาผัดซีอิ๊วให้สามีกับลูกตอนเย็น ส่วนนี้น้ำมะขามเปียกหมดพอดีเลยค่ะ เราใช้ยี่ห้อนี้ประจำ พริกแกงแดงของแม่พลอยนะคะ เอาไว้ผัดเผ็ดค่ะ นี่เดี๋ยวจะทำเกี๊ยวน้ำหมูนะคะ อาทิตย์นี้นะคะ ยังไม่รู้ว่าวันไหนแต่ซื้อมาก่อน แล้วก็ผลไม้สดอีกอย่างค่ะ นี่คือลำไยนะคะ ลำไยนี่ถ้าซื้อแบบที่ยังติดกิ่งติดก้านอยู่ราคาจะประมาณ หกจุดเก้าเก้า ต่อพาวนะคะ แต่ลูกร่วงๆนี่ สี่จุดเก้าเก้า เนาะ ก็เลยเอาแบบร่วงมา เพราะเด็กๆกินวันมื้อเดียวนะคะ หมดเลยนะคะ ไม่เหลือหรอก ไม่ ไม่เหลือพอจะให้มันเน่านะคะ เอาราคานี้แหละ แล้วก็นี่ค่ะ ทุเรียนหมอนทองแช่แข็งนะคะ เอามาให้ยายติ๋มตัดสินใจเอามาหนึ่งแพ็คนะคะ มาให้ยายติ๋มทำข้าวเหนียวทุเรียนให้พ่อนะคะ แพ็คหนึ่งประมาณ สี่ร้อย กรัมนะคะ ราคาอยู่ที่ สิบห้าจุดเก้าเก้า ก็โอเคอยู่นะคะ ถ้าอร่อยเดี๋ยวไปเอามาให้แม่เพิ่ม อันนี้เราเอามาทดลองก่อน หนึ่งห่อ ก็ตามนี้แหละค่ะ มื้อเช้านะ มื้อนี้วันนี้นะคะ ได้ของกินแล้ว เดี๋ยวไปทำกับข้าวก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ